รายการเสียงตามสายสาระน่ารู้ เรามีข่าวสารและกิจกรรมดีๆมาฝากท่านผู้ฟังของเรา ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ โดยงานประชาสัมพันธ์
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเสียงตามสายขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ประจำวันพุธที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิฉันนางสาวภิญญพัชญ์ จองคำ วันนี้เราขอพาทุกท่านมาพบกันอีกครั้งกับรายการเสียงตามสายขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ที่จะนำเสนอข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรม โครงการดีๆ สาระน่ารู้ รวมไปถึงบริการต่างๆที่องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละของเราได้จัดเตรียมไว้เพื่อให้บริการพี่น้องประชาชนค่ะ ช่วงต่อไปเป็นช่วงข่าวกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ข่าวกิจกรรมแรกนะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละจัดประชุมหารือการเขียนคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นำโดยนายทยากรรุจนวรางกูล หัวหน้าสำนักปลัด จัดการประชุมหารือการเขียนคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยเน้นการจำแนกประเภทงบประมาณอย่างเป็นระบบและชัดเจน ในการประชุมครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากทุกกองทุกฝ่ายเข้าร่วมการประชุมอย่างพร้อมเพรียง เพื่อร่วมกันวางแนวทางการเขียนคำชี้แจงให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน รองรับการบริหารงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ จัดขึ้นเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ กิจกรรมถัดไปนะคะ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่เก็บขยะหมู่ที่ สาม และหมู่ที่ เก้า ในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ลงพื้นที่ดำเนินการเก็บขยะมูลฝอย และเศษวัสดุในพื้นที่หมู่ที่ สาม และหมู่ที่ เก้า เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่สะอาด เป็นระเบียบ และลดแหล่งเพาะพันธุ์ของเชื้อโรคต่างๆ กิจกรรมครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดี โดยทางกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องประชาชน ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดบริเวณบ้านเรือนและชุมชนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของทุกคนในตำบลแม่หละค่ะ ช่วงต่อไปเป็นช่วงสาระน่ารู้ เตือนภัย อากาศแปรปรวนในช่วงนี้ เสี่ยงโรคระบาดและสุขภาพทรุด สภาพอากาศในประเทศไทยขณะนี้กำลังแปรปรวนอย่างมาก โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคกลาง ซึ่งอุณหภูมิในตอนเช้าและกลางคืนลดลง ในขณะที่กลางวันอาจมีอากาศร้อนและฝนตกเป็นระยะ ซึ่งสภาพอากาศแบบนี้นะคะ ส่งผลให้ร่างกายปรับตัวได้ยาก และเพิ่มความเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยจากโรคต่างๆ โรคที่ควรระวังในช่วงอากาศแปรปรวนนะคะ การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิอย่างรวดเร็ว อาจทำให้ภูมิต้านทานของร่างกายลดลง ส่งผลทำให้เกิดติดเชื้อทางเดินหายใจ เช่น ไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ ปอดบวม หัด และโรคระบบทางเดินอาหาร เช่น อาหารเป็นพิษ และอุจจาระร่วง โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงได้แก่เด็กเล็ก ผู้สูงอายุ และผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคเบาหวาน โรคหัวใจ ซึ่งมีภูมิต้านทานต่ำ และมีความเสี่ยงเจ็บป่วยได้ง่าย เรามาดูวิธีการดูแลสุขภาพในช่วงอากาศแปรปรวนกันนะคะ หนึ่ง สวมเสื้อผ้าให้เหมาะสม สอง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ สาม ดื่มน้ำสะอาดเพียงพอ สี่ พักผ่อนให้เพียงพอ ห้า รักษาสุขอนามัยส่วนบุคคล และ หก หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ นอกจากนี้ยังมีข้อควรระวังเพิ่มเติม โดยการหลีกเลี่ยงการสัมผัสคลุกคลีกับผู้ป่วย รวมไปทั้งไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้ป่วย เช่น จาน ช้อน แก้วน้ำ ผ้าเช็ดหน้า และผ้าเช็ดตัว หากมีอาการไม่สบาย เช่น ไอ มีน้ำมูก ไข้ ควรพักผ่อนอยู่บ้าน และหากอาการไม่ดีขึ้น ควรรีบพบแพทย์ทันทีค่ะ การดูแลสุขภาพในช่วงอากาศแปรปรวน เป็นสิ่งที่ทุกคนควรให้ความสำคัญ เพื่อป้องกันการเจ็บป่วย และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ด้วยความห่วงใยจากองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละค่ะ สาระน่ารู้เรื่องถัดไปนะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตาก เชิญชวนนักท่องเที่ยวร่วมเดินขบวน แม่สอดไพรด์ สองพันยี่สิบห้า ในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ที่ว่าการอำเภอแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เริ่มตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ สำหรับผู้ที่มาร่วมงาน สามารถรับพัสสีรุ้ง Amazing Thailand หนึ่งท่านต่อหนึ่งสิทธิ์ ลงทะเบียนรับก่อน มีสิทธิ์ก่อน และสำหรับผู้ที่มาร่วมขบวนนะคะ และแต่งกายถูกใจ รับไปเลย ร่มสีสันงานไพรด์ ต้องย้ำว่าของมีจำนวนจำกัดนะคะ มารับก่อนมีสิทธิ์ก่อนค่ะ ขอบคุณที่มาของข่าว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตาก และสาระน่ารู้เรื่องสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ ทุกบ้านทุกครัวเรือนต้องมีไอโอดีน ทำไมไอโอดีนจึงสำคัญ เพราะไอโอดีนเป็นแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกาย แม้ต้องการในปริมาณน้อย แต่มีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพโดยรวม การขาดไอโอดีนสามารถส่งผลกระทบต่อการทำงานของต่อมไทรอยด์และการพัฒนาของสมอง โดยเฉพาะในเด็กและสตรีมีครรภ์ บทบาทของไอโอดีนในร่างกายนะคะ ไอโอดีนเป็นส่วนประกอบสำคัญของฮอร์โมนไทรอยด์ ซึ่งมีหน้าที่สำคัญในการควบคุมการเผาผลาญพลังงาน การเจริญเติบโต และการทำงานของระบบประสาท โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงตั้งครรภ์และวัยเด็ก การขาดไอโอดีนในช่วงนี้อาจส่งผลต่อการพัฒนาทางสมองและสติปัญญา ผลกระทบจากการขาดไอโอดีนในทารกและเด็กอาจทำให้พัฒนาการทางสมองช้า มีระดับ ไอ คิว ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย และสมาธิสั้น ในผู้ใหญ่อาจเกิดคอพอก มีผลต่อสภาวะจิตใจและประสิทธิภาพทางการทำงาน และในหญิงตั้งครรภ์ การขาดไอโอดีนทำให้ทารกในครรภ์มีความเสี่ยงต่อการแท้งบุตร ทารกคลอดก่อนกำหนด หรือทารกเสียชีวิตในครรภ์ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ไอโอดีนเป็นสารอาหารที่ร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้ แต่มีความสำคัญต่อการทำงานของระบบต่างๆ โดยเฉพาะต่อมไทรอยด์และการพัฒนาของสมอง การขาดไอโอดีนจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพอย่างรุนแรง ดังนั้นการรับประทานอาหารที่มีไอโอดีนเพียงพอจึงเป็นสิ่งสำคัญเพื่อสุขภาพที่ดีของเราค่ะ ขอบคุณที่มาของข่าว กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข
จบไปแล้วนะครับกับรายการเสียงตามสายของเราในวันนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลแม่หละหรือท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับสามารถติดตามข่าวสารและข้อมูลต่างๆขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละได้ผ่านช่องทางดังนี้ครับ ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แม่หละ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ทางเพจ Facebook องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้า โทรสาร ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า สาม เก้า หรือทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ หรืออีเมลนะครับ สารบัญ underscore ตาก แอท แม่หละ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นอกจากนี้ท่านผู้ฟังทุกท่านยังสามารถติดตามรายการเสียงตามสายของเราได้ผ่านทางหอกระจายข่าวเป็นประจำนะครับทุกวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปรวมถึงการรับฟังย้อนหลังได้ที่ช่องทางของ YouTube ชื่อช่ององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละสำหรับวันนี้นะครับการประชาสัมพันธ์จากศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการงานประชาสัมพันธ์สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในโอกาสหน้าซึ่งเราจะนำเรื่องราวและก็สาระดีๆและข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลแม่หละของเราด้วยความปรารถนาดีจากคณะผู้บริหารนำทีมโดยท่านพิสิทธิ์มะละเจริญพรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามได้รับฟังหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลในวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์และขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลแม่หละและท่านผู้ฟังทุกท่านมีความสุขสวัสดีครับ
รายการเสียงตามสายสาระน่ารู้ เรามีข่าวสารและกิจกรรมดีๆมาฝากท่านผู้ฟังของเรา ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่ละลา